ในยุคปัจจุบันที่มีนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตของมนุษย์ อาทิเช่น สมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ต สื่อดิจิทัล จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา หลายองค์กรจึงหันมาให้ความสนใจในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับโลกดิจิทัล ตำแหน่ง Software Developer จึงเป็นตำแหน่งที่หลายองค์กรให้ความสำคัญ และเป็นหนึ่งในกลุ่มสายงานด้านไอทีที่เป็นที่ต้องการของตลาดในปัจจุบันและในอนาคต จนกลายมาเป็นอาชีพในฝันของคนรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพ Software Developer และเส้นทางสู่อาชีพนี้กันค่ะ Software Developer หรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ คือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบและพัฒนา digital product ต่างๆ ด้วยการ coding หรือการเขียนโปรแกรม โดยใช้ภาษาโปรแกรมภาษาใดภาษาหนึ่ง รวมไปถึงการดูแลบริหารโปรเจกต์และออกแบบฟีเจอร์ต่างๆ ให้กับองค์กรอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรืออื่น ๆ ที่ต้องอาศัยซอฟต์แวร์ในการทำงาน ซึ่งนอกจากทักษะด้าน coding แล้ว ยังต้องมีทักษะการสื่อสาร และความรู้ในเรื่อง Product หรือ Business อีกด้วยค่ะ และสำหรับฐานเงินเดือนของอาชีพ Software Developer นั้น จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท จนถึง rate สูงสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถนะคะ แต่เส้นทางการจะเป็น Software Developer ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ หากอยากเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่องค์กรต่างให้ความสำคัญ ต้องมีทักษะ Hard Skill และ Soft Skill ควบคู่กันไปค่ะ Hard Skill ทักษะที่เน้นจะเป็นเรื่องของการ coding เป็นหลัก เนื่องจากเป็นคนที่ต้องรู้จักภาษาโปรแกรมเป็นอย่างดี ทักษะพื้นฐานด้านภาษาโปรแกรมที่ควรมีคือภาษา C Java COBOL iOS Android Python เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล และวางแผนงานได้อย่างแม่นยำค่ะ Soft Skill ทักษะที่จำเป็นคือเรื่องของการสื่อสาร รวมทั้งต้องรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากผู้อื่น ต้องใส่ใจในรายละเอียด มีความคิดสร้างสรรค์ มีทัศนคติที่ดี มีความซื่อสัตย์ในอาชีพ ไม่ควรใช้ความรู้ความสามารถในการดัดแปลงข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตัว และพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ และนี่ก็คือทักษะที่จำเป็นของอาชีพ Software Developer ค่ะ หากคุณมีความสนใจในสายงาน Software Developer ควรหมั่นศึกษาหาความรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพราะเมื่อต้องเจอปัญหาที่คาดไม่ถึง ความรู้และประสบการณ์จะสามารถช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากทำงานสายนี้ควรจะเรียนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ หากใครมีทักษะครบตามที่นุ่นกล่าวมาแล้ว แต่คิดว่ายังไม่พอต้อง upskill เพิ่มขึ้นไปอีก หรือต้องการการรับรองเข้าสู่สายงาน นุ่นขอแนะนำเป็นการสอบ Certification หรือใบรับรองนั่นเองค่ะ โดย cert ที่นุ่นจะแนะนำคือ cert จากค่าย CompTIA หลักสูตร Security Plus ค่ะ เพียงแค่คุณมี cert นี้ก็ทำให้เพิ่มโอกาสในการทำงานในอาชีพ Software Developer มากยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจอยากจะสอบ cert CompTIA Security Plus หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Facebook ไลน์ ของ EASTGATE TECH หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาแนะนำอาชีพใดในสายงานด้าน ไอ ที และ Certification ตัวไหนที่จะตอบโจทย์พาคุณเข้าสู่สายอาชีพนั้น สามารถติดตามและรับชมกันในคลิปหน้าได้เลยค่ะ สำหรับในตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ